ทุกคนครับผมตั้งแต่เช้านะผมก็เพิ่งได้กินข้าวนี่แหละทุกคนนะครับผม บางทีเพราะเอิญเนี่ยผมนะได้มีโอกาสมากินข้าวมันไก่อยู่ที่อำเภอโพธิ์ทองนะทุกคนแต่ผมบอกตรงว่าผมจำชื่อร้านไม่ได้แต่ผมรู้สึกว่าจะอยู่ในตัวของอำเภอโพธิ์ทองนะครับผมแล้วข้าวมันไก่ร้านเนี้ยคือมาแบบงงๆอ่ะนะครับนึกไงไม่รู้อารมณ์ไหนรู้จอดปั๊บแล้วมากินนะทุกคนผมบอกตรงว่าอร่อยที่นี่อร่อยนะครับผมข้าวมันไก่นี่อร่อยทุกคนรู้ไหมว่าจานเท่าไหร่ในยุคอย่างเงี้ยบอกลงว่าสุดยอดมากเลยนะครับผมจานละ40 บาทครับทุกคนตอนแรกว่าจะเบิ้ลแล้วผมไม่ทำมันคงจะจานละ70 80นะครับผมเหลือ60กันเนี่ยที่ไหนได้จานละ40 บาทแล้วอร่อยด้วยทุกคนนะครับผมก็คือขนาดเพิ่งถอนฟันมานะแต่ว่า <laughs> พยายามเคี้ยวทุกคนนะครับอร่อยจริงนะครับผมก็ลองแวะมานะในตัวอำเภอโพธิ์ทองนะอยู่ในตัวอำเภอนะผมจำไม่ได้จริงๆนะทุกคนก็ลองมาลองสอบถามดูว่าร้านข้าวมันไก่นี้ร้านนี้นะครับผมอยู่ตรงไหนนะทุกคนก็แวะมีโอกาสก็แวะมาทานกันนะครับแต่บอกตรงอร่อยจริงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปกันต่อครับทุกคนครับ